สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิไป ร่วมงานการกีฬาพี่น้องทางโรงเรียน
มปลาย
บ้านนาโมงของเฮา ก็ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบมกขอบใจไปทางพ่อมีแม่เกียวเด้อที่ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ เป็นเงินหนึ่งร้อยดอลบ่าวแพงก็กำลังสิไปเอาพี่น้องแต่ก่อนสิไปเอาก็บ่าวแพงก็มาจัดของเตรียมไปถาก่อนเนาะ มาจัดเป็นน้ำดื่มแล้วก็น้ำเป๊ปซี่ไปให้นักกีฬาแล้วก็นักเรียนได้กินกัน ก็ขอให้แม่กับพ่อมีความสุขแล้วก็มีความเจริญเด้อร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป ปีใหม่มาฮอดนี่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อทั้งพ่อกับแม่ บ่าวแพงก็ดีมกดีใจหลายเนาะที่ว่าไปถ่ายแล้วก็มี ทั้งพ่อกับแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมา แต่ทางนักเรียนแล้วก็ทั้งครูทั้งอาจารย์เพิ่นก็ คือสิดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นักกีฬาที่มาจากบ้านนาพอง แล้วก็นักกีฬาทางบ้านบ่าวแพงเองพี่น้องน้องๆเนาะ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าเยาวชนบ้านเฮาเองเนาะ ตอนนี้กำลังให้สาวแพงจัดของพี่น้องเตรียมไว้เนาะตอนนี้บ่าวแพงยังบ่ทันขึ้นไปเอาเงินอยู่ทางปากช่อง ทางเขาในเมืองเนาะ บัดบ่าวแพงเอาลงมาแล้วก็สิให้สาวแพงเอาใส่รถแล้วก็สิไปมอบเลยพี่น้องเอ้ย สิเอา น้ำ เป๊ปซี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแล่นเมื่อยก็กินน้ำเย็นๆแล้วก็ น้ำดื่มพี่น้อง น้ำดื่มนี่ประมาณเอาประมาณสิบแพ็ค น้ำดื่มเอาสิบแพ็ค น้ำดื่มเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงแล้วก็มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ดีมกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย คือว่าบ้านบ่าวแพงเป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะก็ทั้งก็ต้อนรับทั้งเพิ่นทั้งพ่อกับแม่เพิ่นก็ ช่วยเหลือเข้ามาถือว่าทำบุญนำกันเนาะหรือว่า ช่วยเหลือกัน ให้สาวแพงจัดให้พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวบ่าวแพงก็สิขึ้นไปอันนี้ก่อนเนาะให้สาวแพงจัดของถาทางนี้แพงก็ขึ้นไป พู้นแหละสิเข้าในเมืองก่อน
ร้อยเศร้าร้อยเศร้าขวดสิแพ็ค
ได้ร้อยซาวขวดโอ
เบิ้งอันนั้น้เบิ้งก่อนมันสิบสองอยู่บ่
ถือว่า หลายเติบ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองเออร้อยเศร้าขวด
ร้อยซาวขวดเนาะ
สิบแพ็ค
โอเคพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเป๊ปซี่ได้เอาสองบ่
เอาเอาสอง เนาะ
สดน้ำเขียวน้ำแดงแล้ว
น้ำเขียวเขาเจ้าบ่มักกินปานใดล่ะวะ
อืมแล้วแต่
อืมเป็นน้ำดื่มนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวแพงก็เดี๋ยวตอนมอบอีกก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มอีกเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวแพงก็สิขึ้นไปธุระก่อนตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มแล้วพี่น้อง
อืม
เริ่มสิแข่งขัน
บ่ช่วงบ่ายบ่ายสาม
บ่ายสามบ่ตอนนี้มา
อืมบ่ายสองบ่ายสามเขาสิเตะ
มามาร่วมโตมาร่วมโตกันซื่อๆตอนนี้
บ่ช่วงบ่ายนะครับต่างบ้านแต่สิมาแต่แต่เดี๋ยวนี้บ้านเฮากำลังกะเกียมแบบ
อ๋อนาพอง อ๋อกะเกียม
กะเกียมสถานที่หั้นนะ
แบบว่าบ้านบ่าวแพงเป็นเจ้าภาพพี่น้อง
อืม
ทั้งครูทั้งอาจารย์และก็นักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็จัดเตรียมสถานที่เนาะทั้ง
มื้อนี้ทีมบ้านนาพองบ่มา
แม่น
บ้านนาพองปะปะทะกับบ้านนามุงบ่
แม่นนาพองติ๋ว
และช่วงบ่ายๆบ่ายสองเขาจะมานะ
โอเคพี่น้องแพงก็เข้าในเมืองก่อนเนาะยันบ่ทันตอนนี้บ่แพงก็เตรียมของนะพี่น้องมีสปอนเซอร์หนึ่งแพ็คหนึ่งลังแล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งสองลังแล้วก็น้ำดื่มเป็นจำนวนสิบแพ็คตอนนี้บ่แพงก็ขึ้นไปเอาเงินมาเรียบร้อยเนาะแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทพี่น้องอัตราแลกเปลี่ยนแต่เนาะแบบนี้เป็นเงินบาทก็ได้อยู่สามพันสามร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง
อืม
เนาะแพงก็สิจ่ายค่าน้ำสาวแพงบัดนี้
บ่แม่นเงินบ่เจิดลง
จ่ายค่าน้ำสาวแพงแล้วก็เหลือนั้นก็สิไปมอบให้ทางอาจารย์เพิ่นเนาะไปซื้อบล็อกไปก่อกำแพงโรงเรียนพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจพ่อมีแม่เกียวหลายๆเด้อที่ซอยสู้เนาะโรงเรียนบ้านนาโมงบ่แพงก็ดีมกดีใจหลายที่ได้เป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่มาแล้วมาแล้วพี่น้องน้องบอส
อืม บอสบอส
เตรียมแล้วพี่น้องอีกจักหน่อยเพิ่นก็ลงสนามเนาะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังกาเกียมพาเขาพาน้ำบ่แพงก็กาเกียมสิไปคือกันพี่น้องสิพ่ออยู่บ่เนาะคนหลายนี่เอาเพิ่มอีกเป็นได้สาวแพง
แล้วแต่แล้วแต่เจ้าเนาะ
เอาเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะสิเอาเป็นสปอนเซอร์บ่เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกพี่น้องสิบสิบสองสิบสองโอเคแหละพี่น้องสติกอะคือว่าหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้องเดี๋ยวมาเพิ่นก็สิได้ไปมอบ
บอสอย่าวนอ้ายลูกวน
ก็ค่าของเธอได้เกาะซาแพง
อันตอนน่ะไหลไว้น่ะสี่แสนหกสิบสองบัดนี้เพิ่มน้ำเขาอีกมาสิไปเพิ่มลงเบิ่ง
ให้พี่น้องมาแพงสิจ่ายค่าน้ำให้ซาแพง
สี่แสนหกสิบสองบวกสามสิบเป็นสี่แสนเก้าสิบสอง
สี่แสนเก้าสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ
เกือบเบิดพันหนึ่ง
เกือบเบิดพันหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิจ่ายเลยพี่น้องเอาเงินกีบจ่ายไปเนาะ
บ่แม่นเบิดซะบ่ แลกมาอยู่
แลกแลกมาอยู่เงินกีบ
อืมเอามาเอาเงิน
จ่ายสดเลยพี่น้อง จำนวน
<laughs>
ห้าแสนมีทอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าทอนแปดพัน
ทอนแปดพันพี่น้องเกือบเบิดพัน
ขอบใจเด้อขอบใจบ่าวแพงที่มาอุดหนุนแล้วก็ขอบใจ
พอมีมีเกียว
ขอมีแม่เกียวทางอเมริกาเนาะ
โดยทาง ยูเอส
เพิ่นก็ให้มาอุดหนุนตลอด
เอ โดย
ขอบใจเพิ่นหลายๆ
โดย ก็มอบทั้งเงินมอบทั้งน้ำพี่น้องเอ้ยบ่แพงก็ได้
บอสอย่าเล่นลูก
เนาะ ให้เติบเนาะสปอนเซอร์ แล้วก็น้ำเป๊ปซี่แล้วก็เป๊ปซี่สองแพ็ค น้ำดื่มนี่เป็นจำนวน
บอส
สิบสองแพ็ค
เลขไทยออกยังเนาะเลขไทยเนาะ
ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลือนั้นบ่แพงก็สิมอบเงินให้เพิ่นไปซื้อบล็อกมาไว้เนาะ ซื้อบล็อกมาไว้ ก่อกำแพงโรงเรียน ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะตื่มไปทีละเล็กทีละน้อยเพิ่นก็ ค่อยเป็นค่อยไป อาจสิมีทางอื่นมาสมทบนำเนาะพี่น้อง อืม ตอนนี้เพิ่นกำลังอั่นกะเกียมพาข้าวพาน้ำพี่น้องเอ้ย นักเตะยังบ่ทันมาบ่แพงก็ <coughs> สิรอไปตอนอันพร้อมพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะพร้อม อันนี้ก็สาวแพงเพิ่นก็ยังบ่ว่าง
มันบ่มีอันนั้นทางไปน้องไปโรงเรียนมันบ่มีคนไปส่งไหน ไปเบิ่งดู
นี่กำลังขนขึ้นพี่น้อง ได้รถซาเล้งบ่าวหำแหล่ บ่าวแพงก็ไปหาเพิ่นเนาะ มาขนช่อยไป
นี่แหละตัวมันสบายทำแม่เอ้าทำแม่เอ้า เอาจัดไว้เดี๋ยวแม่ไปค้นหา
เตรียมไปแล้วพี่น้องเพราะว่านักเรียนมาหลายแล้ว เตรียมไป โอ้
เบิร์ด
เบิด โอเค
บ๊ายบายเผื่อด้วยนะ
สบาย
ไปเบิ่งเตะบานหมอกหน้าเผื่อด้วยนะ ว้ายไปเหยียบขี้ไก่กับห่านก่อน
ไข่มันเข้ามา เตรียมไปพี่น้อง ไปละทางหัวหน้าไปละ
คือมาสองคนได้วะ
ไปเลย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังกะเกียมสิเปิดงานพี่น้อง ทางอาจารย์เพิ่นก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อะไร อาเชิญทางนักกีฬาเฮาทางสองทีม เออทางนาฟองถาเฮาเออนาฟองติ้วเฮาเด้อ อาจารย์ศิวาต่อเชิญมาทั้งพี่ เออด้วยกันทางโรงเรียนมศเฮา หรือว่าทางโรงเรียนมต้นเฮาเออเชิญมาพิธีกรก็จะได้มอบให้ทางอาจารย์ผู้เขียวเฮา
กำลังสิเปิดพี่น้อง
เนาะ เออดำเนินพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
กำลังสิเปิดงานพี่น้องเปิด พิธี
อาเชิญกระดาษทางการนำเฮาเข้ามานั่งประจำโต๊ะเนาะเออมื่อนี้ทาง
ทางนักเรียนมาแล้วพี่น้อง
นบเฮาก็เป็นทางสุริพจน์เนาะอินทิราชพร้อมเลขาหน่วยพังนบ ทางศรีสว่างก็เป็นทางอาจารย์ปิทางพวิรัตเฮาเนาะเลขาหน่วยพัก
มาแล้วพี่น้อง
เออประจำหน้าที่เนาะเพื่อ เออจะได้ เออเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการในกระทั่งทางบริษัทเฮา
เตรียมมาพี่น้อง
ทางห้องหมอชุมชนเออสุขศาลาศรีสว่างเนาะพร้อมด้วยทานโค้ช
สบายดีพี่น้องตอนนี้กำลังสิมอบเงินและก็น้ำเนาะ ทางน้องๆแล้วก็ นักเรียนเยาวชน
เออ อาเซินเซินเนาะเออทางการนำเฮาเออทางโคจารเฮาก็ดีเนาะนำประจำทีเพราะว่าเฮาจะได้เออใครเปิดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการเนาะกะเล็กๆน้อยๆเนาะเออบ่ได้เว้าเหิงดอกใช้เวลาประมาณเออสิบนาทีเนาะ
ตอนแรกยับเข้ามาพี่ ตอนนี้กำลังสิมอบเงินให้ทางอันอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องรายการน้ำดื่มเงินนี่สิมอบให้เพิ่นหรือว่าสิไปซื้ออุปกรณ์ การเล่นกีฬาก็ได้หรือว่าให้เพิ่นไปซื้อบล็อกมาต่อเติมกำแพงโรงเรียนก็ได้พี่น้องทางบ่าวแพงก็สิมอบให้เพิ่นเลยทางอาจารย์เพิ่น
เออเอาเซินเซินเนาะทางจานแขวงเฮาก็เซินเพิ่นไปนั่งประจำหน้าที่เนาะเพื่อเออจะได้เข้าสู่พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการเนาะทางเออครูอาจารย์เฮาเนาะทุกภาคส่วนเออ เจ้า
เป็นตัวแทนเนาะขอให้ ผู้ใหญ่
อ่ะถือว่าบัดนี้การขออนุญาตเนาะเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการเจ้า อาการอื่นก็ถือว่าเฮียทางฐานนารีพันธุเนาะเอ่อกรรมการพรรคเมืองเนาะหัวหน้าห้องว่าการปกครองเมืองไซผู้ทองทั้งสีนับกลุ่มบ้านที่เจ็ดก็เป็นเกียรติเก่าห่วมขอตัวมือสุขเชย
เอาบ่เตียง ไอ้ไก่บ่ได้มาบ่
ต่อมาท่านสมพรศรีหาราชนอเลขาหน่วยพักบ้านนาโมงก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอตบมือชมเชย ท่านวิรัตนอแก้วศรีบุญเรืองเลขาหน่วยพักทางศรีสว่างใต้ก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอตบมือชมเชย ท่านสุริพลอินทิราชรองเลขาหน่วยพักนาบอก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอตบมือชมเชย ท่านอาจารย์ราชวงศ์มาศมณีวงศ์นอผู้อำนวยการโรงเรียนมต้น ทางนาพงติวพร้อมด้วยคณะก็เป็นเกียรติเข้าร่วม บรรดาทานบรรดาผู้สบทุกภาคส่วนนอกพร้อมด้วย ทุกภาคส่วนจุดประสงค์ในมื้อนี้นอกก็ถือว่า
โอเคพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออเป็นการ
บ่าวแพงก็บอก
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเออในการแข่งขันกีฬามื้อนี้นอกเออนาบอเฮานอกกล่าวเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ
โอเคพี่น้องถือว่า มอบเรียบร้อยเนาะพี่น้องทางบ่าวแพงก็ได้
นอกเจ้า
ตบมือโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เห็นน้องๆดีใจบ่าวแพงก็ดีใจแหละ
อ๋อก่อนอื่นนะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีปีใหม่
ทางอาจารย์
จงมีสุขภาพเข้มแข็งถ้าท่านบริหารมันพวกเขาก็มี ความภาคภูมิใจเป็นพิเศษ ที่ได้ รับ ยินดีต้อนรับ คณะนักกีฬามาจากบ่ต้นนครติ้ว ก็ถือว่า ในการแข่งขันบริหาร เป็นการแข่งขันมิตรภาพ ถือว่าแลกเปลี่ยนบทเรียน อ้ายหูสองน้องหูหนึ่ง ก็ถือต้อนรับเล็กๆน้อยๆถึงอย่างไรก็ตาม
กำลังเริ่มพี่น้อง
เทื่อหน้าเทื่อในก็หวังว่า ทางบ่ต้นพวกติ้วหัน ก็สิ อาจจะให้ความร่วมมือหรือว่า
เปิดพิธีแล้วพี่น้อง
ฮัลโหล อ่ะต่อไปการเส้นทางอาจารย์อินเตอร์เนาะเออในการทางทานสมพรแน่เนาะเอออาทางทานนารีเนี่ยเนาะลงไป เออนี่เนาะถือว่าเพิ่นจะได้มอบเงินมอบอย่างในการเป็นน้ำเป็นอย่างแน่เนาะอาเซิร์ชเนาะเออเพราะว่าพิธีเฮาก็เร่งได้บาดนี่ เออเพิ่นมอบแล้วเนาะทางเออทานกองแพงเนาะ อาจากนั้นถือว่าเนาะขอขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีเนาะพอมีเนาะและก็แม่ เกี่ยวบ่เออแม่เกี่ยวทาง ยู เอส เอ เนาะถือว่าได้เออมอบเงินเข้าใน โรงเรียนเฮาเนาะเพื่อเป็นทุนก่อสร้างเนาะก็ถือว่ามีปัจจัยหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะกราบขอบขอบใจเด้อเออทางพ่อใหญ่ใจดีเนาะเออพอมีเฮาแล้วก็แม่เกี่ยวทาง ยู เอส เอ เนาะ เออพอมีเนาะเออถือว่าได้ประกอบส่วนเออทางด้านเงินเนาะเข้าในเออการแข่งขันกีฬาก็คือประกอบส่วนเข้าในทุนก่อสร้างโรงเรียนเฮานี่แหละเนาะเออเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะก็ถือว่าทางเออครูอาจารย์เฮาก็ได้รับพิธีพร้อมแล้วอาถือว่าอวยพรใจให้ในปีใหม่เนาะขอให้เจ้าจงมีแต่สุขภาพเออเข้มแข็งเนาะถือว่าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพอมีด้วยกาเออไม่เกี่ยวเฮาให้อยู่ดีมีแห้งเนาะฮับโชคครับเออมันมาเนาะรับรวยต่อไปให้อยู่ดีมีแห้งเนาะขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอยู่ในกุมปกปักรักษาให้อยู่ดีมีแห้งเจ้าเอาขอขอบคุณขอขอบใจหลายๆเนาะ
สาธุ โดย
เออ อาถือว่าเนาะการแข่งขันกีฬาเฮาก็ถือว่า
โอเคพี่น้อง ทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจทางพ่อมีแม่เกียวหลายๆเนาะที่ว่าตื่นเต้นและก็ดีใจหลายที่บ่าวแพงก็ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะได้ร่วมสร้างสานำเพิ่นเนาะ
ก็ จะได้เริ่มขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ อาถือว่าทาง
สบายดีสบายดี
ทีม เออเจ้าภาพ